อืมไม่ทันแล้วครับผมกลืนแล้วขอโทษขอไปอ่าสวัสดีผีจกหัวคำนะโอ้ยผีจกหัวกันนะอ่าผีทำไมชอบจกหัวทำไมไม่ชอบเลียหัวครับถ้าผีเลียหัวแล้วผัวเลียหำ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ทำงานโอ้รับจ้างทั่วไปครับไม่เลือกงานไม่เอาตายไม่ไปได้ครับเห็นอยู่กลางหมู่บ้านได้ครับเพิ่นแล้วละเพิ่นว่า อันนี้ครับครับผม โอ้ <laughs> น้ำตาเสียไหลขวัญชัยไก่ย่างแซ่บแม้กระทั่งคนขายครับผมอ่าโอเคนะครับนี่แหละอืมโอ้น้ำตาเสียไหลหลังอ่ะโอ้มึงนะ นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเราก็จะประมาณนี้ครับเบอร์อะไรมาขายไอติมครับนั่นเด้อ อ่าโอ้เป็นสาวน้อย โอ้นี่ครับบรรยากาศฝนตกรินซดๆแซ่บๆบรรยากาศน่าเซิงกันครับเนาะโอ้ยถ้าใครไม่เซิงก็ อยาก <laughs> โอเคนะครับถ้ามาฝากพี่ฝากน้องลุงป่านหน้าอาคือพี่บ้านพี่เพิ่นว่าเป็นได้แนวแก่ตัวไม้เป็นตัวที่กันละไป <laughs> โอ้โอเคนะฝากไปซื้อแนวมาแกโอ้ไม่ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าไม่ห้างกดไลค์แม่ไม่กดแชร์แม่ลูกอ่อนกดติดตามนะครับเนาะ ผมจะตามไปกดแล้วก็แก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียวสวัสดีฝากมาแก